นี่นะ แล้วเราก็ต้องมาขุดหารากคดของมัน นี่
ระเงา
ตอนนี้รากหนาว
ก็เอาแต่รากคดอ้อยรากแก้วเก็บไว้
อืม
พอรากคด พอนี้ถึงมันไม่เดินเนี่ย
ตอนไม่เดินใช่ไหม
ระเดินไปไม่ได้เออใช่มัน
อ่า
ระมันเดินไปไม่ได้เรารอระไม่ขึ้นมาเปลี่ยนตัวนี้วะ
อืม
ทำไม ใบบางทีไม่เดินทำไมตอนตายมัน
อืม
ที่เจอมาเยอะๆเลย